วันนี้นะครับทุกคนผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับนั่นคือร้าน DiwxStore นั่นเองนะครับทุกคนเป็นร้านบริการนะครับกด game pass นะฮะแล้วก็รับฟาร์มรหัสนะครับทุกคนใครที่สนใจเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะ สวัสดีครับทุกคนและเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยนะครับผมเนี่ยนะครับจะมาบอกวิธีการรับนะครับทุกคนเจ้าแว่นตาพิซซ่าอันนี้นะฮะบอกเลยนะครับทุกคนว่าเลทท่อหล่อเท่มากๆและ map นะครับทุกคนที่เราจะไปทำกันนั่นก็คือ map นี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์แว่นนะครับทุกคนแล้วก็ลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะพอทุกคนเข้ามาถึงใน map นะครับก็เดินตามที่มันบอกไปเลยนะครับทุกคนนะเออเหยียบไปปุ่มเขียวนี้ไปเลยนะครับแล้วทุกคนเนี่ยก็มาคุยกับผู้ชายคนนี้นั่นเองนะครับแล้วเราก็จะได้หมามานะครับทุกคนให้เราเนี่ยนะครับพาเจ้าหมาเนี่ยเดินจูงนะครับผมเออเนี่ยเดินจูงไปเรื่อยๆนะครับให้หลอดด้านบนเนี่ยเต็มนะ พอเต็มแล้วนะครับทุกคนก็ให้เราเนี่ยนะครับผมเดินตามที่มันบอกไปเลยนะครับทุกคนทุกคนเนี่ยทำตาม quest ที่มันบอกเนี่ยนะครับทั้งหมดนะครับทุกคนสองครั้งนะ พอทุกคนเนี่ยนะครับทำ quest ของเขาเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็จะมีแถบด้านนี้ขึ้นมาให้ทุกคนกดไปด้านซ้ายสุดนะครับทุกคนและนี่นะครับทุกคนก็คือการนะครับรับแว่นนะครับคือทุกคนเนี่ยนะครับต้องพาหมาเนี่ยออกไปเดินเล่นทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้งนะครับแล้วทุกคนเนี่ยก็มาเดินนะครับให้โดนปุ่มเขียวอันนี้นะครับที่คำว่า Pizza Glass นะครับเออและทุกคนเนี่ยนะครับก็จะได้ไปในราคาศูนย์ Robux นะครับสามารถกดรับได้เลยมันจะเด้งขึ้นมาให้นะครับทุกคนไหนครับทุกคนใครได้แล้วนะครับใครได้แล้วลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าเป็นไงบ้าง